และขณะนี้นะคะถ้าพูดถึงเกี่ยวกับเรื่องของกรณีแผ่นดินยุบค่ะหลายพื้นที่ก็ต้องประสบกับปัญหาดินยุบตัวหรือว่าหลุมยุบตัวนะคะเนื่องจากการเปลี่ยนแปลงของระดับน้ำใต้ดินอย่างรวดเร็วค่ะก็ทำให้แรงดันของน้ำและก็อากาศภายในโพรงใต้ดินนั้นเสียสมดุลอาจจะส่งผลกระทบต่อการเกิดแผ่นดินไหวได้และในปัจจุบันกรุงเทพมหานครก็กำลังตกอยู่ในภาวะวิกฤตในเรื่องของดินยุบตัวเพราะว่ากรุงเทพมหานครนะคะถือว่าเป็นพื้นที่ที่เกิดการทรุดตัวของดินมากกว่าทุกจังหวัดทั่วประเทศค่ะเนื่องจากว่าดินทั้งหมดในพื้นที่นั้นเป็นดินชั้นดินเหนียวอ่อนนะคะที่เกิดจากการสะสมของตะกอนดินและก็ถูกน้ำพัดพาจากอ่าวไทยทำให้ที่ผ่านมาค่ะกรุงเทพมหานครต้องประสบภาวะดินทรุดหรือว่ายุบตัวปีละ 3-10 เซนติเมตรทีเดียวในแต่ละพื้นที่เราจะไปติดตามรายงานพิเศษเรื่องนี้กันกับคุณพัชตาพงโกศลในมหันตภัยดินยุบตัวอนาคตคนกทมกันค่ะ
ดินยุบหรือดินทรุดตัวเป็นปรากฏการณ์ทางธรรมชาติที่สร้างความเสียหายกับอาคารบ้านเรือนอันนำมาซึ่งความเสี่ยงของการสูญเสียถึงชีวิตของใครต่อใครหลายคน พื้นที่ย่านรามคำแหงเป็นพื้นที่จับตาสูงสุดต่อการเกิดดินยุบหรือดินทรุดตัวมากที่สุด กรุงเทพมหานครเป็นจังหวัดที่เกิดการยุบตัวของดินมากที่สุดในประเทศเนื่องจากพื้นที่ทางลักษณะภูมิศาสตร์เป็นชั้นดินเหนียวอ่อนเป็นพื้นที่ราบลุ่มแอ่งกระทะดินที่เกิดส่วนใหญ่มาจากการทับถมของตะกอนดินที่มาจากการพัดพาของน้ำในทะเลอ่าวไทยตั้งแต่ในอดีตทำให้ทุกปีพื้นที่กรุงเทพมหานครจะเกิดการทรุดตัวของดินปีละเกือบ10 เซนติเมตร
น้ำมันออกไปจากช่องว่างมากเนี่ยมันก็จะส่งผลทำให้ พื้นดินที่อยู่เหนือขึ้นไปมันยุบลงมาได้ ซึ่งอันนี้ก็คือปัญหา เกี่ยวกับเรื่องของการเกิดแผ่นดินทรุด ในเขตกรุงเทพและปริมณฑลดินชั้นล่างๆมันเกิด แร่ดินเหนียวหรือเกิด ศิลาแลง หรือสารละลายของเหล็กที่ไปสะสมอยู่เนี่ยค่ะ มันก็จะทำให้น้ำไม่สามารถจะ ซึมผ่านไปได้ง่าย เพราะฉะนั้นในกรณีอย่างนี้มันจะทำให้ บริเวณที่อยู่ใต้พื้นดินลงมามันจะเกิดเป็นรูเป็นโพรง
ดินยุบตัวในประเทศไทยแบ่งออกเป็น 3 ชนิด คือแบบโพรงหินปูนใต้ดินที่ได้รับก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ขนาดผ่านชั้นบรรยากาศและซึมลงใต้ผิวดินทำให้ฝนที่เป็นกรดอ่อนไหลผ่านหินปูนและละลายในที่สุดจนก่อให้เกิดโพรงหินปูนระดับตื้นส่วนชั้นเกลือหินใต้ดินจะพบมากที่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือมีชั้นเกลือหินรองรับอยู่ใต้ดินซึ่งหากการสูบเกลือขึ้นมาจะทำให้เกิดโพรงใต้ดินขึ้นและเพดานโพรงพังทลายลงในที่สุดและชั้นตะกอนน้ำเก่าที่มีการเปลี่ยนแปลงของระดับน้ำใต้ดินทำให้ดินที่อยู่เหนือโพรงไม่สามารถคงตัวได้ หากย้อนประวัติศาสตร์การเกิดดินยุบตัวในประเทศไทยตั้งแต่ปี 2549 ถึงปัจจุบัน ที่สำนักธรณีวิทยาสิ่งแวดล้อมได้สำรวจ พบว่าเกิดขึ้น 90 ครั้ง หรือเกิดขึ้น 49 จังหวัด 295 อำเภอ และ 1,499 ตำบล และหากย้อนไปเมื่อวันที่ 26 ธันวาคม 2547 หรือการเกิดสึนามิ พบว่าการเกิดดินยุบขึ้นมากถึง 19 ครั้ง โดยเกิดขึ้นใน 4 จังหวัด คือจังหวัดสตูล พังงา กระบี่ และจังหวัดตรัง ถึง 14 ครั้ง และเกิดขึ้นในภาคใต้ฝั่งอ่าวไทยถึง 4 ครั้ง คือจังหวัดชุมพร สุราษฎร์ธานี จังหวัดพัทลุง และเกิดขึ้นในจังหวัดเลยอีก 1 ครั้ง ซึ่งส่วนใหญ่เกิดจากที่ราบใกล้ภูเขาหินปูน ภายหลังเกิดธรณีพิบัติแผ่นดินไหวและคลื่นยักษ์
แผ่นดินไหวเนี่ยมันก็จะไปรบกวนเสถียรภาพการเกาะตัวของชั้นดินที่ปิดทับอยู่ข้างบนที่ไม่มีอะไรรองรับอยู่ข้างล่าง นะครับมันก็อาจจะทำให้เกิด การยุบตัวของดินได้ น้ำฝนบวกกับก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์รวมกันก็จะกลายเป็นกรด เราเรียกว่ากรดคาร์บอนิกนะกรดคาร์บอนิกพอตกมากับพื้นก็ซึมลงไปข้างล่าง ถ้าข้างล่างเป็นชั้น ของหินปูนนะฮะซึ่งมีแร่ที่เราเรียกว่าแร่แคนไซต์โดโลไมต์ นะฮะ ชุดนี้ แคนไซต์โดโลไมต์ นะครับ ก็จะทำปฏิกิริยากับน้ำที่มีคุณสมบัติทางเคมีเป็นกรดอ่อนเนี่ย ก็จะถูกละลาย นะเนื้อหินก็จะหายไป จังหวัดสตูล จังหวัดตรัง จังหวัดกระบี่ ตอนนั้นเราก็จะพบว่ามันมีข่าวหลุมยุบเกิดตามหลังจากเหตุการณ์สึนามิมากมาย นะครับ อันนี้ก็จะเป็นเหตุการณ์โดยธรรมชาติที่ทำให้เกิดการยุบตัวของแผ่นดินได้
ดินยุบเป็นมหันตภัยทางธรรมชาติ เป็นปัญหาภัยพิบัติที่เกิดขึ้นจากการเคลื่อนไหว ภายใต้ชั้นผิวดิน เป็นโพรงดิน และหากเกิดเสียงดัง ดังเสียงฟ้าร้องจากใต้ชั้นดิน แสดงว่านั่นคือ เสียงของโพรงหินปูนถล่ม หล่นกระแทกชั้นโพรงถ้ำของชั้นดิน คือแนวพื้นชั้นดินพังยุบ เสมือนดั่งธรณีสูบ แสดงให้เห็นบนพื้นผิวชั้นดินด้านบน สุเมธีรสศรีดาถ่ายภาพ พัสิตาพงโกศล รายงาน